สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคน สุหมองสุบอน แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกเมืองนา ทุกทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวบุไลเนาะพี่น้องเนาะ สบายดียามแลงพี่น้อง มันยังเกาะ พักกระเทศพี่จังก่อนหึ พักกระเหล็กขี้ต้มยามแลงพี่น้องที่ว่าในไรสั้นน่ะ ได้ยังจักโตเลย หึ
อ้าหนูยาง
ฮะ
ลูกยาง
มึงยังขาว
โอ้
มึงยังขาวพี่น้อง เห็ดยังก็หำอันนี้ฮะ มึงเห็ดยังหำ โอ้ยพี่น้อง สิว่าเนี่ยได้สนะ
อยากให้มันมากินบัดนี้
เจ้ย
สบายดีปะลุง
พากันเล่นขี้ต้มบางเนี้ยพี่น้อง
ให้ลูกว่ามากินไป
อ้าตัว
ให้มันเหยียบเหี้ยแล้วมันจะถือ ไปไปแล้วต้นนึง
เล่นขี้ต้มสองเอ้ยน้อง ไอ้
สบายดีปะลุง
เห็ดยัง เล่นขี้ต้ม
จ้าบ้าน
สาปลาว่าจ้ะ
พูดต้องพูดกันเยอะ
พากันเล่นขี้ต้มพี่น้องเอ้ย
ไปไป ไป
ไปสาเนี่ยอะไรก่อน
อันนี้พานี่ อีชาสิเนี่ย
พี่น้องสังเกตน้ำ บกแห้งพี่ลึก บก จนว่าผู้ จะสีแห้งเลยนะพี่น้องเอ้ย น้ำบกแห้งขนาดเลย เพราะว่า เพิ่นเอาขึ้น เพิ่นนั่น สูบสูบไปใส่อัน หมักพริกโอ้ยเพิ่นเห็ดแห่เอาพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดได้ไดดอกบ่จักน้ำเพิ่น เฮ็ดไปตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เจ้ย
ยัง
เจ้า
ยัง
เจ้าสิไปใช้
สวัสดีพี่น้อง หาสอนมันนี่
สิสอน
สอน
เนื่องจากเขาบริสอนสอนเป็นเดือนสองเดือนเลย
สอนบริสอนจนน้ำสิแห้งปลา
จนน้ำแห้งจนน้ำบก
สอนกุ้งสอนกุ้งสอนกุ้ง
เพิ่นสอนเพิ่นสิลองสอนผู้เดียวพี่น้อง
โอ้มีใครสอนน้ำเลย อืมมีแต่ยานปิง
อย่านปีงพี่น้องเอ้ย
มาแม่ฮะมาสอนเนี่ย มาสอนแล้วแม่
ทางหลังก็สอนได้ได้ทางหลังก็ซ้าย ไปถือแหวซะเด้อ
เดี๋ยวยังเนาะ
อืม น้ำมันบ่ เพียงหัวเข่าจ้ำใช่ปะ
มาแล้วแม่มาสอนแล้วแม่
เพิ่นมาสอนนะพ่อเพิ่น ก็เจอ อย่ายิ่งขึ้นดิฮะ สั้นลง
ท่านลงบ่
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว สิได้จักโต สังเกตถ้าเจอ เสาป้านั้น นั่นน่ะอ๋อ พี่น้อง
ล่างล่าง ตัวล่างลงมาตัวผู้ ร่างร่าง
ล่างล่างพี่น้อง
ร่างดีๆร่างดีๆยิงด้วยบังคับมันออกหมดเลย เอาสูบลงมาสูบลงมา
โอ้ เอามามามา ป้าได้บักหลายนี่
จนลงมาให้มันกอดกันตอนครับ พอพอ
มามามา ป้าได้บักหลายหนึ่งพี่น้อง อืม
ดึงไว้ดึงไว้
ป้องสักกัน
ถูกพวกหยา
ป้องหยาพุ่นลูก
เต็มเต็ม
อืม ป้า
ลูกกุ้ง
ป้า พี่น้อง สอนยำแดง ป้าทุกพี่น้อง
เดี๋ยวเก็บนะเก็บมา
บ่มีขี้เหงื่อเลยเนาะ
สอนกุ้ง ลูก
เราไม่ขีดดิน
ลูกกุ้ง
อันท้ายมาถาอ่อนจากวันไลจ้ะ
ก็เห็นที่กัน
เห็นคือกันนี้ จะว่ามีอยู่จักกุ้ง พายถึงหาเด่นอยู่ตัวนี้เนาะ ข่อยบ่ลงได้พายถึง
กุ้งลูก
นี่นี่ตัวนี้ ป้าพี่น้อง สอนเธอเดียว จับไร ป้า กดอีกเราจะกดไหม
กดตัวไหน
กดแดงๆนะ โอ้ยพี่น้อง รุ่นๆพี่น้อง
เอ๊ะ
อ้าว พอเราเจอใช่ คือดีเดียดีเดียสิเด้อ
ธรรมดาตัว สอด อืม สอน ดิ้นเลย
น้อง ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
มานบ่เจอ มานอยู่บ่
บ่า
อะไร รอบแรกประมาณ
โอ้มานเลยเนาะครับ
รอบแรกมันกว่า หักได้หลายเต๋อพี่น้อง มาถอยถ้าเจอซะ ถ้าเจอสอนก็พอได้บักหลาย
เกี่ยวไหมกลุ่ม ไปไปไป
แกไม่รู้ พายเทิงบ่
ไปเถอะ
พายเทิงพี่น้องไปพายเทิงพอเจอ ไป
เอาไป
มาพายใหม่พี่น้องพายเทิง พายหลุมก็พายเทิง ตัวนี้แห้งเลิกหน่อย น้ำมันยังเลิก พายโจกพี่น้อง เลิกขาดกันยัง
นู่
ว้าย
ปลายังวะ
ว้ายยังใหญ่เฮ้ สุดยอด ปลาใหญ่ แล้วตึกมาปล่อยวะจ๊ะ รุ่นรุ่นพี่น้องได้ปะ บ่ได้พี่น้อง ก็ถ่ายต่อโต๊ะพายหลุมจ้ะ ปักกระเดือก บ่ได้พี่น้องเอ้ยปะ จบได้นิดหนึ่ง พี่น้องบรรยากาศยามแรงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคือตับ จนแตกพี่น้อง ฮอดโพดฮอดโพ โอ้เราเจอกระเทากิดเหล่นขี้ต้ม หอดลายโอ้ยหน่อไม้นี่ก็บ่ออก บ่ออกสับหน่อไม้ก็ดิ รอบสุดท้ายพอเจอวะ พอเจออันนั้นรอบสุดท้าย โอ้โหสิได้หรือบ่รุ่นพี่น้องเอ้ย
ตัวหนึ่ง
ฮะ
เนาะอันนี้เนาะ
ป้าอีหยัง ป้า
พอ
ปลาคอโอ้ เอาไปปล่อยอยู่เทิงผู้ลูกเอ้ย
เอาลงให้ออด
ปลานิลน่ะ
บิน
จักอีหยังกี่ต้มเอาใส่ลูกนะ อืม อืม
ชามใส่เหี้ย
โอ้ย ซามาใส่แหว เอาปลาคอเดี๋ยวไปใส่แหว จับมาจับละ รอบสุดท้ายพี่น้อง ฮะอันนี้ก็เปียกมันหยอด รอบสุดท้าย พายตัวนี้ได้หลายกว่าตัวนั้นเนาะ ฮะป้าพี่น้อง
เออเดี๋ยว
พอเจอสอนผู้เดียวได้ได้หลายนี่พี่น้อง
ลงมาลงมา
ป้า ป้าดูพี่น้องเอ้ย บ้า ป้าทุกน้อง ออกด้วยมือ โอเค
เงินนะมาไปมันลงน้ำปะ
หื
จะเอาอยู่น้ำ
พอเจอวิธีพอเจอเอากุ้งพี่น้อง
กูลงของจอ
ดีได้อยู่ มีแต่กุ้ง ล่างขวากุ้ง มีแต่กุ้งเลยพี่น้องนะ
สู้ได้เชียวชีเน่ต้องเกิดแน่
ปักมือเลยฮะเนาะ ว้าวพี่น้อง กุ้งมีตัวใหญ่ สั่นลงด้วย เออ อ้าพอเจอสอนผู้เดียวได้หลายกว่า สอนก็ซาบุไรสงสัยหากินประมาณ <laughs> พอ อ้าว จบข่าวพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวพอกินแหละพี่น้องเอ้ย ป้า
ย่างดี
เขาก็สิได้เมื่อมื้อนี้พุ่นเลย ลูกหลานพักกะเหล่งน้ำเปียกบอนหยอด ไปเมื่อพี่น้อง แล้วพอจะเอาไปเหี่ยแม่ขนุนได้ค่ะ เอาเมื่อน้ำ มาฮอนี่กับสีดำลาพาจากเลยพี่น้อง คำเลยตะเวนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเออสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคน
สบายดี สบายดี
เมื่อแล้ว เมื่อแล้วผู้